หาไอ้คิมมอลูก พี่คิมอยู่ข้างบน เอานอนลงนอนลงนอนลงตรงนั้นแหละลูก นอนลงครับ นอนลงลูก นอนนอนแถวนั้นแหละลูก ฮะ พี่คิมอยู่ข้างบน เดินขึ้นไปหาพี่คิมไป หาข้างบนไปลูกไป น้องปุ๋ยหาพี่คิมแล้ว หูตกเลย เอียงหูฟังด้วย ฟังอะไรลูก เฮ้ยน่ารักจังเลย เอานอนนอนฝนยังตกอยู่ ฝนยังตกอยู่นอนข้างบนนั่นแหละลูก ไม่ต้องลงมา นอนลงแล้ว นอนอยู่ข้างบนนั่นแหละ นั่นแหละ เท่งเท่งเออ ใต้ตู้ก็ได้ลูกไป นอนแถวนั้นแหละ พี่เขาขึ้นไปข้างบนทุกคน พี่ขิมมาหาน้องนี่นี่ ดูน้องนี่มันหาหนูน่ะ สงสารจังเลย หาพี่ขิมมาลูก อุ้ยนอนทำไมนอนท่านี้อ่ะ ทำไมนอนท่านี้อ่ะ อุ้ย โอ้ยงอนมันอีก เฮ้ยทำไมนอนท่านี้อ่ะลูก ไปหาพี่ขิมหมอ ชอบมากเลย ผลไม้น้องปุ๋ยเมฆเนี่ย ชอบมากเลยเนี่ยเขาจะกินมะม่วงทุกคนเนี่ย น้องปุ๋ยอยากกินมะม่วงเหรอครับ เหรอครับ รอพี่ขิมลงมาก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขิมให้กินมะม่วงนะ แม่ดูดูดูทุกคนดูจะกินให้ได้เลย อยากกินมะม่วงในตะกร้าดู อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ย เนี่ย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 อีแม่แกล้งแล้ว อยากกินมะม่วงในตะกร้า ของโปรดเขาเลยผลไม้ทุกชนิดเลยทุกคนอ้าวไปทางนู้นนู่นทางนู้นมะม่วงทางนู้น มะม่วงอยู่ทางนู้นลูกมะม่วงอยู่ทางนู้นไปเร็ว นู่นมะม่วงอยู่ทางนู้นข้างหลังตัวเองนู่น มะม่วงอยู่ข้างหลังนู่นมะม่วงอยู่ข้างหลังนู่นลูก ทุกคนขอรู้จักขอด้วยไหนขอ ขอครับขอ เออ เออดูดูทุกคนเนาะ น้องปุ๋ยจบเลย อ่ะดึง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 ขออะไรลูกขออะไร ไปกินมะม่วงนะทุกคนดูชอบมากเลยมะม่วงสุกอ่ะ ชอบมากมะม่วงสุกอ่ะดูนะทุกคน ดูนะจะไปให้ได้ดูนะ ของวางบนโต๊ะไม่ได้เลยเนี่ย ชอบจังเลยมะม่วงหวานเนี่ย โอ้ยอ้อนวอน อยากกินมะม่วงฉุกเหรอครับ เหรอครับ เหรอลูก โอ้ ฟังนะทุกคนเขาฉลาดมาก น้องปุ๋ยเมฆฟัง น้องปุ๋ยเมฆฉลาดมากเลยครับ ปุ๋ยเมฆครับ อยากกินเหรอครับ อยากกินมะม่วงเหรอ น้องน้องอยากกินมะม่วงเหรอลูก อยากกินมะม่วงเหรอครับ ไปดิไปเลยไปเอาเลยเอาเลยอนุญาตไปเลย ไปเลยเนี่ยถึงจริงๆนะทุกคนถึงจริงๆนะเนี่ย กัดแล้วน่ะหนึ่ง กัดแล้วได้กินแล้วเนี่ย มีรอยละเรียบร้อย กัดแล้ว อ่ะไปดิไปเลยไปเลย ดึงดึงดึงขอแล้วลูกอ้อนวอนโอ้ยน่ารักจังเลยขอกินก็เป็นเนาะ ขอกินมะม่วงอาหารตัวเองมีไม่กินนะเนี่ย ชอบมากมะละกอมะม่วงสตรอเบอรี่แอปเปิ้ล ผลไม้ของน้องปุ๋ยทุกคน อะไรอีกล่ะหลายอย่างเลย น้องปุ๋ยชอบกินผลไม้หลายอย่างเลยลูก ชอบกินผลไม้หลายอย่างเหรอครับ เหรอครับชอบผลไม้หลายอย่างเหรอลูกเหรอ เหรอครับ อยากกินมะม่วงเหรอ ปกติเขาจะกระโดดไปตรงโซฟาเลยนะทุกคน นี่ด้วยความเขาแบบ เขาเป็นกระต่ายมีมารยาท <laughs> ยังไม่ทันขาดคำเลยเรียบร้อย <laughs> พอแล้วลูกพอแล้ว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  พอแล้ว อ่ะ อย่าบอกนะว่าจะมาตรงนี้นี่ตรงนี้มีมาเลย มะม่วงลูกอ่ะมะม่วง เริ่มงอนแล้วทุกคน น้องเริ่มจะงอนละ งอนแล้วเนี่ย งอนแล้วเหรอ งอนแล้วเหรอครับเดี๋ยวเจอกับน้องปุ๋ยเมฆใหม่นะครับน้องปุ๋ยเมฆสวัสดีทุกคนนะครับรักๆครับ รักนะครับ